ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับคันนี้เป็นบล็อกร้อยสายป่านะครับแนว touring นะครับตัวนี้เป็นเวฟร้อยที่เอามาแต่งนะครับตัวนี้เป็นเวฟร้อยสิบนะครับเป็นคาบูนะครับ
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับคันนี้เป็นบล็อกร้อยสายป่านะครับแนว touring นะครับตัวนี้เป็นเวฟร้อยที่เอามาแต่งนะครับตัวนี้เป็นเวฟร้อยสิบนะครับเป็นคาบูนะครับเป็นร้อยสิบคาบูตัวเก่านะครับเป็นแต่งแนว touring สายป่านะครับได้ทั้ง touring ได้ทั้งสายป่านะครับจะขี่ถนนดำก็ได้นะครับจะเข้าป่าก็ได้นะเพราะว่ายางเป็นยางล็อกสเปคแบบวิบากเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เหล็ก crash bar นะครับที่เอาไว้ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับเราต่อระบบไฟผ่านแบตเตอรี่ให้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่า ไฟออกสว่างไสวนะครับสำหรับเข้าป่านะครับหรือว่าจะวิ่ง touring ทางดำก็ได้นะครับตัวนี้จัดดีไซน์ให้จบนะครับคันนี้เจ้าของเน้นต่อทะเบียนได้นะครับเพราะว่าคันนี้ก็ยกหน้าสองนิ้วแล้วก็โช้คหลังก็เปลี่ยนเป็นตัวความยาวสามห้าศูนย์ล้อหลังใช้เป็นสิบหกนิ้วนะครับเน้นนะครับว่าต่อทะเบียนได้นะครับแล้วก็ท่อไม่ดังนะครับท่อตัวนี้ไม่ดังนะครับเพราะว่าเราใส่จุกลดเสียงเข้าไปข้างในนะครับท่อค่อนข้างที่จะเงียบนะครับชุดสีเปลี่ยนใหม่ทั้งคันสติกเกอร์ใหม่ทั้งคันนะครับเป็นเวฟร้อยจากลำปางอีกหนึ่งลำนะครับแล้วก็ใส่ตะกร้าหน้าตัวหนานะครับเสริมเข้าไปนะครับไฟนงไฟหน้าชุดสีเบาะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ชุดลงชุดล้อสวิงอาร์มตัวนี้ก็เป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ความยาวห้าสิบสองเซนนะครับเป็นสวิงอาร์มที่ไม่ใช่แบบยาวพิเศษนะครับตัวนี้ยาวอยู่ห้าสิบสองเซนเป็นงานล็อกสเปคนะครับตัวนี้จะเหมาะกับรถยางเดิมหรือว่ารถสายป่าที่ไม่ต้องการความยาวสวิงอาร์มมากนะครับตัวนี้ความยาวอยู่ที่สเปคห้าสิบสองเซนนะครับสำหรับสวิงอาร์มสร้างงานหน่วย racing นะครับหูโช้คเป็นหูสามระดับปรับได้จริงโช้คแก๊สเป็นโช้คแก๊สแท้ โอ เค ดี นะครับตัวนี้เป็นระบบแก๊สแท้นะครับมีถุงลมแล้วก็มีระบบแก๊สมีน้ำมันอยู่ข้างในกระปุกนะครับตัวนี้รับประกันนะครับตัวนี้มีประกันแล้วก็คันนี้ที่พิเศษกว่าชาวบ้านก็จะเป็นวงล้อนะครับวงล้อก็จะใช้เป็นเซต้าเกียร์เริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็คือเราจะใช้เป็นฝาดัมเบรกของเดิมนะครับแต่ว่าเป็นเดิมของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเพราะว่าของเดิมเวฟร้อยมันจะเป็นขาล็อกอีกแบบนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นขาล็อกแบบ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเสียบเข้าไปกับ swing arm นะครับ เราจะได้ทำการดัดแปลงตัวล็อก swing arm ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการยัดชุดดุมเดิมเข้าไปแต่เปลี่ยนแค่ฝาเบรกให้เป็นฝาเบรกของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ครับก็ที่มันจะแตกต่างกว่าชาวบ้านนะครับ วงล้อก็เป็นวงล้อของเซต้านะครับ ยางก็เป็นยางคาเมลนะครับ ดุมล้อนี่ทำสีใหม่นะครับ เป็นสี powder coat นะครับ ชุดสีเป็นชุดสีแท้เบิกทั้งคันนะครับคันนี้ปลอกแฮนด์เราเปลี่ยนใหม่กระจกเปลี่ยนใหม่ตะกร้าหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ทำ flat bar ขึ้นมาใหม่นะครับ ติดตั้งไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้มีทำเครื่องยนต์ด้วยนะครับทำเครื่องยนต์ก็คือคว้านลูกสูบเปลี่ยนลูกสูบทำเช็คระบบวงระบบวาล์วนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อให้การขับขี่นะครับที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนสภาพรถมาเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะหลวมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็สรุปว่าจบพร้อมส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับเวฟร้อยสายป่าแนว touring นะครับ เสียงยังไม่ดังมากนะครับ เสียงเหมือนท่อเดิมเลย วิ่งในหมู่บ้านในยามค่ำคืนขี่ในเมืองได้นะครับ ต่อ แฮวแวว โอเคนะจ๊ะ ฝันดีนะจ๊ะ